น้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ในทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
กราบขอขมากรรม
กราบขอขมากรรม
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอริยบุคคล
พระอริยบุคคล
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
เราครูครูบาอาจารย์
เหล่าครูครูบาอาจารย์
องค์บรมครูทั้งหลาย
องค์บรมครูทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
หากสิ่งใดก็ตาม
หากสิ่งใดก็ตาม
ที่เคยล่วงเกิน
ที่เคยล่วงเกิน
ต่อองค์คุณองค์ธรรม
ต่อองค์คุณองค์ธรรม
แห่งองค์คุณทั้งหลาย
แห่งองค์คุณทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ได้ประมาทล่วงเกิน
ได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อพระบรมสารีริกธาตุ
ต่อพระบรมสารีริกธาตุ
รูปพุทธปฏิมากร
รูปพุทธปฏิมากร
พุทธสถาน
พุทธสถาน
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร
สิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร
ท่ามกลางพุทธสถาน
ท่ามกลางพุทธสถาน
วัดวาอาราม
วัดวาอาราม
การทำความสกปรก
การทำความสกปรก
เสียงอึกทึกคึกโครม
เสียงอึกทึกคึกโครม
ไม่เหมาะไม่ควร
ไม่เหมาะไม่ควร
ต่อภูมิชั้นทั้งหลาย
ต่อภูมิชั้นทั้งหลาย
ต่อเหล่าเทพเทวา
ต่อเหล่าเทพเทวา
ต่อเหล่าพรหมทั้งหลาย
ต่อเหล่าพรหมทั้งหลาย
ต่อภาคส่วนทั้งหลาย
ต่อภาคส่วนทั้งหลาย
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
กรรมหนึ่งกรรมใด
กรรมหนึ่งกรรมใด
ที่ได้ผิดศีลผิดธรรม
ที่ได้ผิดศีลผิดธรรม
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อมนุษย์ทั้งหลาย
ต่อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
หรือสิ่งใด
หรือสิ่งใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้น้อมพุทธคุณ
ได้น้อมพุทธคุณ
ธรรมคุณทั้งหลาย
ธรรมคุณทั้งหลาย
สังฆคุณทั้งหลาย
สังฆคุณทั้งหลาย
มาใช้ในทางที่ผิด
มาใช้ในทางที่ผิด
ในการสร้างเครื่องรางของขลัง
ในการสร้างเครื่องรางของขลัง
หารายได้
หารายได้
ต่อตนเองก็ตาม
ต่อตนเองก็ตาม
ต่อส่วนรวมก็ตาม
ต่อส่วนรวมก็ตาม
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
หรือการหาอยู่หากิน
หรือการหาอยู่หากิน
หาเลี้ยงชีวิต
หาเลี้ยงชีวิต
กับวัดวาศาสนา
กับวัดวาศาสนา
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
หรือสิ่งใดก็ตาม
หรือสิ่งใดก็ตาม
ที่ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ที่ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ในพระธรรมวินัย
ในพระธรรมวินัย
ในพุทธโอวาท
ในพุทธโอ ว่า
ในพุทธบัญญัติ
ในพุทธบัญญัติ
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ความไม่เหมาะไม่ควร
ความไม่เหมาะไม่ควร
ต่อสงฆ์ทั้งหลาย
ต่อสงฆ์ทั้งหลาย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
เคยปฏิเสธ
เคยปฏิเสธ
ปฏิฆาปรามา
ปฏิฆาปรามา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อกันปรงกันวาง
ต่อกันปรงกันวาง
ความละโมบโลภมาก
ความละโมบโลภมาก
ในบารมีทั้งหลาย
ในบารมีทั้งหลาย
ในบุญกุศลทั้งหลาย
ในบุญกุศลทั้งหลาย
ในโลกิยวิสัย
ในโลกิยวิสัย
จึงกลายเป็นกรรมทั้งหลาย
จึงกลายเป็นกรรมทั้งหลาย
ไม่อาจฉับพลัน
ไม่อาจฉับพลัน
ต่อนิพพานอยู่แล้ว
ต่อนิพพานอยู่แล้ว
หรือได้เคยปฏิเสธ
หรือเคยปฏิเสธ
ต่อการให้การเสียสละ
ต่อการให้การเสียสละ
เคยปฏิเสธ
เคยปฏิเสธ
ต่อนักบวช
ต่อนักบวช
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
ต่อคุณพระรัตนตรัย
เพราะคุณพระรัตนตรัย
เคยปฏิเสธ
เคยปฏิเสธ
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
และเหล่าพุทธสาวก
และเหล่าพุทธสาวก
เหล่าข้าพเจ้า
เหล่าข้าพเจ้า
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ณ การบัดนี้ด้วยเถิด
ณ การบัดนี้ด้วยเถิด
อาโหสิ อาโหสิ อาโหสิ